สวัสดีค่ะเพื่อน มาเจอกับช่อง Wandi.กับสิ่งรอบตัว วันนี้พามาดูดอกไม้หลังบ้าน ตอนนี้ถ่ายไม่ค่อยทันเลย ฝนตก ดอกไม้โรยก่อนเลย ดูผีเสื้อ ผีเสื้อก็ไม่ค่อยจะมีแล้วตอนนี้ แมลงภู่ก็หายไปหมดแล้ว แมลงเริ่มหมดแล้ว จะเข้าหน้าหนาวอีกแล้ว ฝนตกทุกวันเลย หน้าร้อนยังไม่เท่าไหร่ จะเข้าหน้าหนาว เมื่อวานนี้เราไป ฉีดยาเข็มที่สองมานะเพื่อน เข็มแรก ก็ ปวดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เข็มที่สองเมื่อวานนี้รู้สึก ดีกว่าเข็มแรก ปวดแค่แขนอย่างเดียว เข็มแรกนั้นรู้สึกจะ เวียนหัว มีอาการอยากจะ อาเจียน แล้วก็เหนื่อยแล้วก็ง่วงนอนมาก ดีนะที่ฉีดตอนเช้า แต่เมื่อวานนี้ไปฉีดมาเข็มที่สอง ไม่ไม่มีไม่มีอาการอะไรมากมาย นอกจาก ปวดแขนมากเลย ปวดแขนตรงที่ฉีด ปวดแขนตรงที่ฉีด แล้ววันนี้ตอนเช้าก็ไปทำงานได้ปกติ ทำงานได้เหมือนเดิมปกติ แต่แขนก็ยังปวดอยู่นะ แขนเราก็ยังปวดอยู่ อันนี้เราไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ ไม่รู้ว่าตัวอะไร ผึ้งหรือเปล่า ไม่ใช่ผึ้ง เพราะผึ้งจะต้องเป็นตัวแบบนี้ สีออกเหลืองๆ แต่นี้ตัวเขาสีดำๆอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวอะไร แล้วยาที่เราฉีดนะเพื่อนๆ ไม่ไม่เหมือนกับเข็มแรกนะ เข็มแรกกับเข็มที่สองไม่เหมือนกัน คนละชื่อ คนละยี่ห้อ เราก็ลืมชื่อว่าชื่ออะไร แต่รู้ว่าไม่เหมือนกัน พอไปไปฉีดพร้อมกับแฟนเราตอนนี้เขาก็บอกว่ายายี่ห้อแรกกับยี่ห้อนี้ไม่เหมือนกัน แต่หมอเขาก็บอกว่าฉีดได้ ก็ฉีดมาแล้วเมื่อวานนี้เข็มที่สอง หกอาทิตย์พอดี จากที่เข็มแรกไปฉีดมาหกอาทิตย์พอดี ดอกไม้กอนี้แมลงเยอะมากเลย แต่กลิ่นเขาก็ไม่หอมนะ นี่ก็ก็ธรรมดา แต่แมลงเยอะมากเลย วันนี้แดดออก แต่ฝนก็ครึ้มเลย ท้องฟ้าครึ้ม ตลอดเวลา ดูผีเสื้อเกาะนี่มีตัวอะไรมาอีกเนี่ย อันนี้แตะเหมือนตัวแตนเลย เหมือนแตนนะตัวนี้ ตัวลาย ตัวลายลาย แมลงเยอะมากเลยดอกไม้พุ่มนี้ มีตอนนี้มีหนึ่งสองสามสี่ สี่แมลง แตนไปแล้วแมลงปอยังอยู่ เอ้ยแมลง ผีเสื้อยังอยู่ จะพึ่ง เราฉีดยามาแล้วเมื่อวานนี้เข็มที่สอง ถ้าเพื่อนๆใครกลัวก็ เรามาบอกว่าเราฉีดมาแล้วเข็มแรกกับเข็มที่สองไม่เหมือนกัน เข็มแรกอีกห้อหนึ่งเข็มที่สองอีกห้อหนึ่ง แต่เข็มแรกอะ เจ็บปวด แต่เข็มที่สองนี่ก็ปวดแต่ปวดแค่ แขน ไม่มีอาการมากมายปวดแค่แขนอย่างเดียว ผีเสื้อสีขาวสวย แต่ไม่มา สวยมากเลยแต่ไม่มา นี่เขาขึ้นเองนะเพื่อนดอกไม้เนี่ย เขาขึ้นของเขาเป็นกลุ่มๆ ขึ้นเองเนี่ย เราไม่ เขาขึ้นมาเขาทุกปี อยู่หลังบ้านเราเอง อู้ นี่มาแล้ว มาแล้วผู้ ไปแล้ว มาแล้วก็ไปแล้ว มาแล้วก็ไปแล้วแต่ตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้ มีหลายตัวมากเลย มีหลายตัวหลายอย่าง โอเค คลิปนี้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เรามาบอกเพื่อนๆว่าเราฉีดยามาแล้วสองเข็ม สองเข็มนี้คนละยี่ห้อไม่เหมือนกัน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย